បនិធីតេបតៈកេណាបតៈកេណាឲ្យតពុយនេះបានតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនទៅទីណាកន្លែងមកក៏សូមឲ្យមានប្រជាប្រិយភាពចំពោះព្រះសង្ឃនិងប្រជា
เลขมงคลนะสามตัวเลขมงคลศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดเสรลออนะครับ นี่นะครับเรา ไปสั่งแบบมานะครับเป็นแบบ องค์ใหม่ครับ เป็นองค์ ปู่สวงนะครับ เป็นองค์หลวงหลวงปู่สวง นี่นะครับ สั่งแบบมาใหม่ สี่เก้าสองหกนะทะเบียนรถ โอ้ นี่เป็นแบบนี้ใช่ไหมรอ แต่เราจะรอตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นรอ ครั้งแรก สวัสดีจ้า นี่
นี่องค์จักรพรรดิ พงยืนพระอเมริ
อ่า
องค์จักรพรรดิที่คุณบริวารน้อยนา
อ่าลูกเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันยก ถ้ายกถ้าลูกศิษย์ไม่มีก็เดี๋ยวพระท่านยกเองเนี่ย รู้นะ ดูเกกลามนะ เออลง
มันลงแต่หลวงปู่บ่
เอาลงแต่แบบลุงภูเอาไปลงที่บ้านเขา
เอาลงแต่แบบ อันนี้เดี๋ยวเอาไปลงที่บ้านกันเลย เอาแต่แบบลง
เตียงเป็นน้อยหนาจ้ะเจียงน้อยหนา
อย่างยุบเอาเขาให้เอาไปลงที่
ที่ส
บ้านสบก
เออ นี่ช่วยกันประกอบนะครับประกอบองค์ปู่สวงนะครับ นี่นะครับข้างหน้านะครับเดี๋ยวก็จะทำพิธีตรงนี้นะครับทำพิธีเทตรงนี้นะครับเป็น อ่าองค์แรกนะครับองค์แรกที่จะไว้ที่ วัดเสรละออนะครับวัดเสรละออแล้วก็องค์ต่อไปก็จะ ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นรถนะครับเป็นรถที่นำนะครับ รูป ที่จะมาทำนะครับในพิธีนะครับ
อาสะ วันทามิ พันเต สัพพังอปราทัง ขมะทะเม พันเต มยากตัง ปัญญัง ไมหัง วาติเยน นะกตัง สัพพังอปราทันเต
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก
อุกาสะ
Pnewssurin Thailand นะครับก็อยู่ที่วัด
ขมามิ พันเต
บ้านเสรละออนะครับที่บัวเชษนะครับวันนี้นะครับเราทำพิธี
อุกาสะ ข มามิ
เท
พันเต
หล่อพระ
อะไรเงือบ
ครับก็คือหลวงปู่สวงครับวันนี้หลวงปู่สวงนะครับ
ចឹង ក្នុង
อ่า
ឱកាស ពេលនេះ គឺ បានចាក់បងប្អូនប្រុសស្រីដែលបានជួយអមកមអមដំណើរដើម្បីមកចាក់ហើយនឹងធ្វើរូបលោកឪសួងនេះក៏សូមឲ្យបានសម្រេចឲ្យបានល្អកុំឲ្យមានទើសកេងកងអវៈអ្វីឡើយដូច្នេះក៏សូមអញ្ជើញអស់ពពួកទេវតាដែលថែរក្សានៅឋានសួគ៌ក្តីថែរក្សាភពផែនដីនេះក្តីថែរក្សាក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគុណតួអក្ខរាទាំងសាមសិបបីតួគុណស្រៈនិស័យទាំងម្ភៃបីគុណលេខទាំងដប់គុណឆ្នាំទាំងដប់ពីរឆ្នាំគុណខែទាំងដប់បួនព្រះអង្គទេវតាថែរក្សាទិសទាំងប្រាំបីទេវតាថែរក្សាទិសទាំងដប់អយន្តោក៏សូមនេះបានតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនទៅទីណាកន្លែងមកក៏សូមឲ្យមានប្រជាប្រិយភាពចំពោះព្រះសង្ឃនិងប្រជាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្រប់គ្នាទៅអង្គនិងសូមអញ្ជើញអស់ពពួកទេវតាដែលថែរក្សាដែលនៅក្នុងទីវត្តនេះក៏សូមអញ្ជើញចូលមកជាកសិណសាក្សីក្តីទីមាទេវចរិអាកាសដ្ឋាចភូមិដ្ឋាទេវីនេគាមហិទ្ធិកាបញ្ញងណអនុមោទន្តុចិរាំងរខន្តុសាសនំអាកាសដ្ឋាចភូមិដ្ឋាទេវីនេគាមហិទ្ធិណអនុមោទន្តុចិរាំងរខន្តុញាតិយោអាកាសដ្ឋាចភូមិដ្ឋាទេវីនេគាមហិទ្ធិកាបញ្ញងណអនុមោទន្តុចរងរខន្តុបានិណអាកាសដ្ឋាចភូមិដ្ឋាទេវីនេគាមហិទ្ធិកាបញ្ញងណរិយសុខៃហន្តុសព្វេបរតិមាយអនុទិសាយសត្តាអវេរិយសុខៃហន្តុសព្វេតក្ខណាយតិសាយសត្តាអវេរិយសុខៃហន្តុសព្វេតក្ខណាយអនុទិសាយសត្តាអវេរិឧត្តរាយតិសាយសត្តាអវេរិយសុខៃហន្តុសព្វេឧត្តរាយអនុទិសាយសត្តាអវេរិយសុខៃហន្តុសព្វេហេធមាយតិសាអវេរិយសុខៃហន្តុសព្វេសត្តាអវេរិយហន្តុសុគតាហន្តុនិតុខាហន្តុអព្យាបច្ឆាហន្តុអនីខាហន្តុទីខាយុកាហន្តុជីវតនោអេវងតវងវិជយោហចយសច្ចយមង្គលេអបរាជិតបលង្កេសៃសេបតិវិបោខរេអភិសេកេសព្វពុទ្ធានងអាកបតបមាតិតិសុនខតាំងសុមង្គលំសុពភាតាំងសុហតិតាំងសុខណោសុមហតោចសុយដ្ឋាំងព្រះមេជីទេបតៈខេណាបតៈខេណានិកាត្វានលភន្តាទេបតៈខេនេភវតុសពមង្គលំមង្គលទាំងពួងចូលមានដល់អ្នករខន្តុសពទេវតាសូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធានុភាវេនៈដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រដ្ឋភាវេនៈ
ที่เรามาเทกันนะครับ
ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួងសទាសទ្ធិភវន្តតេសួស្តីទាំងឡាយចូលមានដល់អ្នកឲ្យបានសពកាលសពវេលាតេអត្តលទ្ធាសុខតាវិរុលហាពុទ្ធសាសនេអរោគាសុខតាហោថសហសាសនាចូលកុំឲ្យមានរងឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនា
เดี๋ยวเราก็จะได้นะขอขมาโทษขอมากรรมหนี้เวรหนี้กรรมบาปเวรบาปกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะวันนี้เรามาสร้างบุญเพิ่มพูนบารมีให้กับตัวเราแล้วก็เราเคารพวันนี้วันครูด้วยบูชาครูหลวงปู่สวงนะปางสร้างบารมีออยเตียนเมียนบานออยเตียนซูลยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะเศรษฐีใจบุญด้วยกันนะวันนี้มาที่นะวัดสะแรออนะวัดสะแรออข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญนะข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญนะพวกเราวันนี้โอกาสดีเราได้มองเห็นนะทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทั้งบนฟ้าด้วยทั้งบนดินด้วยนู่นชั้นพรหมนู่นนะเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะไปถึงชาติหนึ่งนะสิบห้าชั้นนะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินและก็สี่อบายภูมิจุมวยกวนหน่อยเจ้าบันเจียละออสบานสมปรารถนากึบเอ้ยอ้อยสมปรารถนาสำเร็จสำเร็จสำเร็จดังจัดปรารถนาพร้อมหรือเอาเด้อไงในบานโม นะรูมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใดๆ
กรรมอันใดๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อกรรมทำไว้ดีไว้
ต่อกรรมทำไม่ดีไว้
ต่อคุณพระพุทธเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระพุทธเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระธรรมเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระธรรมเจ้าก็
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้าก็ดี
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้าก็ดี
ต่อนักบวช
ต่อนักบวช
นักบุญ
นักบุญ
ผู้มีศีลธรรม
ผู้มีศีลธรรม
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ทั่วจักรวาล
ทั่วจักรวาล
ต่อปูชนียสถาน แดนบุญ แดนธรรม ต่อวัด ต่อคุณแม่ ต่อครูบาอาจารย์ ครอบครัววงตระกูล ญาติมิตร เหล่าบุตรธิดา เทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ตลอดจน นาคีนาคา พญานาคราช ทุกๆองค์ พระเพลิงพระพาย พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่คงคา พระแม่ธรณี และเจ้ากรรมนายเวร ทุกรูปทุกนาม ที่เป็นบาป ที่เป็นกรรม ที่ผิดศีล ผิดธรรม ผิดระเบียบ ผิดวินัย ผิดสัจจะ ผิดสัญญา ที่เกิดขึ้นแล้ว จากอำนาจ กิเลสตัณหา คือราคะ โทสะ โมหะ โลภะ ที่มาสิงจิต พาให้ข้าพเจ้านี้ คิดผิด ทำผิด พูดผิด หลงผิด ทั้งที่เจตนาก็ตาม ไม่ได้เจตนาก็ตาม ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ตาม ไม่รู้เท่าถึงการก็ตาม นับตั้งแต่ อดีตชาติที่ผ่านมา จนมาถึงณปัจจุบันชาตินี้ ณบัดนี้ ข้าพเจ้า มีจิตสำนึกผิดแล้ว ต่อบาปเวรบาปกรรม หนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า ขอน้อมกายวาจาใจ บุญกุศลน้อยใหญ่ เป็นเครื่องขอขมา ขอลาโทษ ต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้เมตตา อโหสิกรรม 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 ให้แก่ข้าพเจ้านี้ด้วย เพื่อความไม่ประมาท เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อมรรค เพื่อผล เพื่อนิพพาน ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 คุณนายเพชรปักธูป ว่าตามต่อไป เราจะได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวง และอธิษฐานสัจจะวาจาณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ เป็นมงคลของชีวิตของพวกเราแล้วดังนั้นตั้งใจนะ ว่าตาม อหังสุขิโตโหมิโหนตู จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มา ธัมโม สังโฆ พุทโธอโหสิ ธัมโมอโหสิสังโฆอโหสิพุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง โต พุทธิยามูเลสากยานังนันทวะโนเอวังตวังเปลี่ยนกันด้วย เปลี่ยนขึ้นมาขึ้นเปลี่ยนขึ้นเอ้าขึ้นชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ทีเตปทากินาปทากินา
ใครยังไม่ได้ใส่แผ่นทองอธิษฐานใส่เด้อฝากหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภกับเทวดาแห่งโชคลาภนะ
มาถ่ายใกล้ๆด้วย ขอใกล้ๆจะเอาเสียง
ใกล้ๆหรือไกล
ใกล้ๆ
ใกล้
เอาเสียง
ๆอ๋อ
ใกล้ๆจะเอาเสียง
ดูมวลสารก่อน
อืม
เดี๋ยวเราจะบรรจุมวลสารนะของสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่
อันนี้นะครับเราจะบรรจุมวลสารนะครับ
นะ
วันนี้ เอฟซีนะครับก็จะเป็นไหนะครับ
รูปทรงองค์หลวงปู่นะ
เป็นไหโบราณนะครับที่ไหอันเนี้ยนะครับ
แล้วเราก็ได้ปรารถนาอธิษฐานให้เกิดความสำเร็จในชีวิต
ก็เคยอยู่ที่กระท่อมของหลวงปู่สวงนะครับ
นะ การเงิน
เราก็จะนำมาเพื่อที่จะบรรจุเพื่อที่เป็น
นะก็คล่อง สุขภาพอนามัยแข็งแรง
ดวงจิตดวงใจนะครับเพื่อที่จะนำไปข้างในนะครับก็จะมี
นะ แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตก็จะเกิดขึ้นนะ
เราก็จะใช้นะครับมวลสารที่เราจะไว้ในนี้ก็คือจะเป็นพระนะครับเป็นพระโบราณนะครับเป็นกลุ่มพระ
ดังนั้น อาต่อไปก็
ที่เรามีเนี่ยนะครับเราก็จะนำใส่ไปนะครับ
นะเดี๋ยวเราบรรจุก่อนแล้วก็เทอีกรอบหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวจะสวดนะ
อันนี้จะเป็น หินนะครับ
เรียกว่าปรับภพปรับ
หินนี่ใส่ไปได้เลย
ไม่ไม่ต้องใส่นะใส่
ภูมิ
ตกเลย
ต่างหาก
นะสถานที่แห่งนี้ก็ดีในตัวของเราก็ดีนะสถานที่ใด
ใส่ต่างหากนะ ใส่ใส่แต่องค์พระไปในนั้น
ใส่แต่องค์พระเนาะ
ก็ดีนะ
อ่าไว้เป็นกลุ่ม
นะครับ
เป็นคาถาของหลวง
อันนี้มันเป็นหิน
เอาไปใส่นู่นเลยต่างหาก
ปู่ นะดูหลวงพ่อม้านะนั่นก็คือ
เป็นหินเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะใส่ไปนี้ก่อน ก็จะใส่ไปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนเอาใครยังไม่ได้ใส่ใส่มา
นะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ นะเราจะได้
อันนี้
นะมีทั้ง
แผ่นหนุนดวงนะครับ
ทรัพย์สินเงินทองมีความสำเร็จเป็นเลิศนะแล้วที่สำคัญก็สุขภาพอนามัยแข็งแรงด้วยกัน
เป็นแผ่นที่ ชื่อของแอดแล้วก็ เอฟซี นะครับ แล้วก็ ทางช่องทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้หนุนดวงนะทุกคนนะครับ
นะ ในช่วงสุดท้ายแล้ว ในช่วงสุดท้ายวันนี้
ให้น้องสินด้วยนะ <laughs> คนถ่ายด้วยนะครับ อ่ะใครจะใส่อะไรใส่
อ่า
มีเงินใส่เงินนะครับ มีพระใส่พระ
อันนี้มนต์จานมา
มีทองใส่ทองนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะบรรจุเข้าไปนะครับ
นี่กำลังเทหลวงปู่มา นิมนต์มาด้วย
อ่ะ
เอามีใครอันนี้ก็
เก็บตรงนี้ใครไม่มีก็เก็บตรงนี้ใส่ไป
จากบ้านตะโมง
ใส่เลย
ก่อนนะใส่ไปก่อนเลย
เออ บ้านตะโมงหลวงพ่อพระอาจารย์
ใส่เงินก็ได้ใครจะฝากเงินไว้นั้นก็ฝากไว้ไปเงินบาทสองบาทสามบาทก็ใส่ไป
นี่ข้างหน้า
อ่ะ
นะเออฝากเงินฝากอะไรไว้ในกรุนั่นแหละ จะเอาบรรจุแล้ว
อันนี้มนต์จานจานมาเทด้วยเนี่ยจานก็มาจากลูกนะเพราะว่าจะเทหลวงปู่จะรอหลวงปู่สวงเหมือนกัน
อ่ะมีเงินใส่เงิน ใครไม่มีมีทองก็ใส่ทองมาเลยถอดทองมาเลย
นะ หลวงพ่อ วัดบ้าน
ใส่มาเลย
ตะโปง
เออใส่ไปใส่ใส่ไปใส่ไปเลย
ตะโปงตำบลสกาด
เออ
โปง
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะ
ทองใส่แล้ว เอาใส่ในนั้นเลยเก็บใส่ตรงนี้เก็บพระใส่ในนั้นอ่ะ
อ่าต่อไป
เก็บนี่พระอยู่นี้ใครไม่มีก็เก็บพระใส่
ใส่เลย เอามาใส่เลยลูกมาใส่ใส่ปิดกรุ
เก็บพระใส่ไป
อ่านะครับ
เออจับ
นะฝาก
รวมบุญกันนะครับ
ใส่เลยจับ
ไว้
กระดับกระดับนั่นเลย
รวมบุญกันนะครับฮะใคร
กับ
เออเต้ากระดับ
มีก็ใส่ใส่มา
ร่างกับเรียกว่ารูป
ใส่เลย
ใส่
วาง
เหมือนรูป
ยังใส่อะไรก็
ไว้ไป
หล่อ
ฝากไว้เป็นพุทธศาสนานะครับ
เหมือนหลวงปู่สวง นะเหมือนกับปิดกรุไว้นะ
อาจารย์อุ้ม
ไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีพันชาติ
ใส่ยัง
นะครับถวายความเคารพกับหลวงพ่อโอ้เราเจียเราสบายมันเคยเมียมูอยู่
เอา อาจารย์ดีใส่นะอาจารย์อุ้มใส่ยัง เอาเก็บพระใส่นะครับอธิษฐาน อาจารย์อธิษฐาน อธิษฐานอธิษฐานอ่าใส่
อ่ะ
ยาย
ใส่ได้ยังลูก
ใส่ในนั้นเลย
อธิษฐานเลยอธิษฐาน
อ่ะใส่ไปเลย
เดี๋ยวให้หลวงพ่อท่านได้เทปิดด้วยนี่วันนี้ นะเดินทางมานี่ก็เป็นลูกหลาน ของหลวงปู่สวงกัน
เอาละเลย
เพราะว่าท่านก็จะหล่อหลวงปู่สวงเร็วๆนี้แหละ
ยกไปเลยเทเลยห่อผ้าขาวไว้เดี๋ยวใส่เลย
นะบ้าน วัดบ้านตะโปง ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะ
ไม่ไม่ ต้อง เอาผ้าออกใหญ่ๆอีก
นะโมกพระเจ้าหลวงหลวงเดี๋ยวบ้านบอล
เทต่อเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อนเอาไหใส่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ มวลสารก่อนอธิษฐานยัง นะอธิษฐานนะน้องไม่ต้องส่งให้ใครอธิษฐาน
อาจารย์ศิลป์ถ่าย
เออเราอธิษฐานแล้ว
ศิลป์
มีทองคำเหรอ
ใส่อะไร ทองคำใส่ยันทองคำ
โอ้ใส่ทองคำอ่ะ
โอ้ย
สาธุจะได้เพชร
กุญแจรถมาเลย
นะ เออสาธุอืม
อ่ะโอเค
เดินกลับบ้านค่ะเสร็จแล้ว
เออ
กุญแจรถมาเลย
เอาไว้เป็นหัวใจ
สาธุนี่
ใส่สิ
เอาของใครของมันนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้สวดด้วยการปรับภพปรับภูมิให้ เราจะได้เป็นคนที่นะให้หลวงปู่ได้คุ้มครองเรานะเดินทางตรงไหนอยู่ณสถานที่ใด นะและที่สำคัญก็เราปรารถนาอธิษฐานให้เกิดความสำเร็จ ด้วยกันสมปรารถนา นะหลวงพ่อเป็นผู้บันดาลโชคให้เรา นะวันที่สิบหกนี้แหละ <laughs> นะเออเรามีโอกาสเอาแจกคนละ นะแล้วก็ยืนกันนะเดี๋ยวจะได้ อ่า ชยันโตโพธิยามุเลสังกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิ เกสัมภพุทธานังอัตถปัตโตปะมนตติสุนากันตันสุมังคลังสุป ตังสุจิตังสุขโนสุโมโตจะสุยพรัมพรัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวา กัมมังปทากินาปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลบันดันเต ปทากิเน อ่านิมนต์หลวงพ่อมาเทด้วยอ่าพระอาจารย์มาเนี่ยพระอาจารย์มาจากวัดบ้านตะโปง นะ อ่าอ่าส่งส่งให้หลวงพ่อด้วยอ่า อ่าหลวงพ่อหลวงพี่มานิมนต์เออสุดท้ายโอ้นี่ นะนี่
สินกลิ่นอักษร
อ่าคุณโยมศิลป์นะ เห็นนักข่าวก็ชื่ออะไรลืมแล้วศิลป์ <laughs> เออ เนี่ย ดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะได้
จันโทปนระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา โหวินาสตุมาเต วันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะ มาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
มานีนพรัตน์ ศีสาหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ไปหันหน้าหาหลวงปู่องค์ปู่พญานาคด้วยกันเราจะได้กราบไหว้สักการะบูชาพระไตรพร้อมกันนะครับมงคลนะสามตัวเลขมงคลศูนย์หนึ่งแปดอันนี้คือเลขมงคลจุดจากธูปมงคลถวายหลวงปู่สวง นะปางสร้างบารมีศูนย์หนึ่งแปดนี่ได้บูชาคุณวันพฤหัสบดีที่
ปางสร้าง
สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ ศูนย์หนึ่งแปด เลขมงคล แล้วทะเบียนรถที่ขนย้ายหลวงปู่มาที่นี่ เราเห็นว่าเลขมงคล สี่เก้าสองหก สี่เก้าสองหก นะเลขมงคล นะ ดังนั้น ทุกท่านได้รู้แล้วว่าเลขมงคลก็บูชาครูด้วยกันนะ
วันที่สิบหกนี้ขอให้
วันที่สิบหกนี้
ทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังด้วยกันนะครับสาธุสาธุนะบารมีหลวงปู่สวงนะครับช่วยหนุนนำนะครับให้กับ
ร่ำรวยเฮงๆปังๆด้วยกันนะ
เอฟ ซี ทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ
รำถวายต่อไปใครจะรำถวายเร็ว
ขอบคุณมากครับ